ทุกคนคะวันนี้นะคะเรามาก็จะมากินบัวลอยกันนะคะเราไปขอป้าพี่ก่อน นี่
อะไรจ๊ะ
เอาบัวลอย บัวลอย นี่นะคะทุกคนนี่คือบัวลอย
ไป อุ่นนะอุ่นก่อน
อุ่น อุ่นนิดเดียว อุ่นหนึ่งอุ่นสองวิ
ปิดเดี๋ยวนะ อ่ะ
ต้องเอาให้ได้นะ แล้วเดี๋ยวคลิปแจ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดนะ อย่าเพิ่งปิด ขอส่องก่อน นี่
หายยัง
ระหว่างรอนะคะพี่จะตัดตอน
ไม่เดิมเหรอ
ถ้วยเดิมถ้วยเดิม คือตัดตอนมานานมากไอ้ยกไปให้เลย